สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนเช้าๆเราจะมาดูแลต้นไม้ และวันนี้จะมาปลูกตะไคร้นะคะ แล้วก็เล็กจะปลูกเนี่ยค่ะ เป็นผักบุ้งแก้วเอาไว้กินพื้นที่เล็กๆนะคะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ปกติแล้วมันอยู่ในกระถางย้ายลงดินนะคะ มันก็จะเหลืองๆหน่อย เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อน พริกค่ะ พริกเชอรี่ สวยมาก เมื่อวานก็ถ่ายไปแล้วแต่เราถ่ายช่วงบ่ายๆนะคะ มันก็เลยเหี่ยว ตอนนี้ตอนเช้าสดชื่นมากเลย แล้วก็ด้านล่างใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยมูลไก่ เนี่ยค่ะ ติดเม็ดแล้วเยอะเลย เนี่ย พรุ่งนี้ยิ่งสวย เนี่ยค่ะ ออกดอกเต็มเลย ดกมาก อันนี้เพาะเมล็ดเองนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็แอดไลน์เล็กมานะ lucky underscore lucky ขีดล่าง แปดแปดเก้าเก้า นะคะ ใครอยากได้เม็ดพริกเนาะ แจกคนละเม็ดพอ คลิปนี้นะคะ ใครดูคลิปนี้ดูมาถึงตรงนี้ แอดไลน์มาค่ะ เล็กคุยทางไลน์นะคะ จะส่งพริกให้นะ ออกค่าส่งเองนะคะ ออกค่าส่งเองเพราะว่าจะออกให้ทุกคนก็ไม่ไหวเนาะ เพราะว่าค่าส่งอย่างต่ำนะคะ ก็คือเล็กส่งแฟตนะ น่าจะ ยี่สิบห้า บาทนะทุกคน ถ้าอยากได้พริกพันธุ์นี้นะคะ เอาไปปลูกประดับได้ เนี่ยค่ะ แจกฟรี เดี๋ยวพาไปดูเม็ดพริก นี่ใครอยากได้ทักมานะ นี่ค่ะ เม็ดเดียวเนี่ยมีเมล็ดเล็กๆเยอะมากนะคะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ติดหมดเลยนะ แล้วก็เพาะจากเมล็ดนั่นแหละ ทำแบบนี้นะคะ มันจะได้อย่างต่ำนะประมาณสิบต้นนะคะ เอาไปปลูกประดับนะ บำรุงดีๆนะคะ มันจะดกมากเหมือนเมื่อกี้ อันนี้คือต้นมันนานแล้วนะ แล้วก็เด็ดเรื่อยๆนะคะ พริกเชอรี่ เนี่ย ใครอยากได้ทักมานะ แจกสิบท่านนะคะ ใครดูคลิปนี้ก็ทักมาเลยนะ แอดไลน์ lucky underscore นะคะ แปดแปดเก้าเก้า อ่า มาดูมุมนี้ค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยที่เล็กถ่ายไปว่ามันมีเพลี้ยนะคะ มะนาวเริ่มโตแล้ว เห็นไหม เพลี้ยหายไปเลยค่ะ ใช้วิธีการฉีดล้างนะคะ เห็นผลเลยเนาะ แล้วก็เนี่ยดาวเรือง ก็คือเราไปวัดมานะ มีดอกแห้งนะคะ เล็กเก็บมาหว่านลง ไหม สวยแล้วนะคะ นี่ดาวเรือง ขึ้นแซงมะนาวแล้ว นี่ พริกนะคะ พริก พริก พริกที่ใส่ปุ๋ยไปวันนั้น แล้วก็เด็ดยอดนะคะ เห็นไหมแตกยอดใหม่ออกเยอะมาก เนาะ นี่ด้านล่างก็เริ่มที่จะติดแล้วนะคะ เริ่มที่จะติดเม็ดแล้ว พริกพันธุ์นี้เผ็ดนะ ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะ เริ่มที่จะติดเม็ดแล้วนะคะ เนาะ อันนี้เป็นปลูกกลางแจ้งนะคะ ใบก็จะมีหงิกบ้างนิดหน่อย ดูดาวเรืองค่ะ มาดูมุมนี้ นี่ต้นกาวนะ ท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้เป็นมะระขี้นก เนี่ยยอดมันเมื่อวานเล็กก็มาเก็บนะคะ ยอดผักต่างๆเอาไปลวกกิน วันนี้ก็จะเก็บรวบรวมไปเหมือนกัน อ่า มาดูทางนี้ นี่ค่ะ มะเขือ มะเขือ เดี๋ยวพามาดู นี่แตกยอดใหม่ นี่อาการของมะเขือนะ คือยอดมันนะคะ ออกมาเนี่ยบางครั้งนะ มันจะเหี่ยวลงไปเลยให้เราเด็ดออกนะคะ เด็ดออกมันมีโรค เนาะ คือเราไม่ได้ฉีดยาแบบ ที่เป็นเคมีนะคะ มันก็จะมีโรคบ้างเนาะ แล้วก็เริ่มติดดอกเห็นไหม แล้วก็ให้เด็ดใบนะคะ เด็ดใบที่ใหญ่ๆเนี่ย เด็ดออกเลย เพื่อให้อาหารมาเลี้ยง ที่ดอกและก็ลูกของมะเขือนะคะ เนี่ย เด็ดออกเลย ถ้าใครได้ติดตามนะมะเขือต้นนี้คือโทรมมากอะ แล้วก็แทบไม่มีใบนะคะ เกือบจะตายไปแล้ว เล็กก็เลยเริ่มที่จะมาตัดใหม่ เนาะ นี่ค่ะ อ่า นี่เดี๋ยวก็ได้กิน อันนี้เป็นมะละกอ แล้วก็ นี่ก็เป็นดอกไม้ บานไม่รู้โรยนะคะ สีขาว ปลูกจากต้นแรกเลย แล้วก็หว่านเมล็ดลงเนี่ย เดี๋ยวก็เต็มเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้อยหน่าเพาะเมล็ดเอง แล้วก็เนี่ยพริกที่ปลูกไปวันนั้นเห็นไหมคะ งามแล้ว แป๊บเดียว แล้วก็อันนี้เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะ มาเก็บทุกวัน มาเก็บเกือบทุกวันเลย เอาไปตำน้ำพริกกะปินะคะ นี่ ต้นใหญ่มาก จริงๆต้อง ถ้าขยันนะคะ วิธีการดูแลคือพยายามมาเด็ดใบออก ใบมันงามมากนะคะ เด็ดออก เนี่ยค่ะ อร่อยมาก หอม พริกอันเนี้ยตำน้ำพริกอร่อย หอม เนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกเนาะ ปลูกแต่ของกิน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วย แล้วก็อันนี้เป็นชะอม เมื่อวานก็มาเด็ดยอดไป เนี่ยค่ะ ตัดออก ตัดบ่อยๆ เดี๋ยวมียอดให้เก็บกิน เมื่อวานไปใส่ไข่เจียวแล้วเรียบร้อย ค่ะ ของกินทั้งนั้นเลย อ่า ทีนี้วันนี้เราจะมาปลูกของกินอีก นั่นก็คือ นี่ค่ะ ผักบุ้งแก้ว อร่อย อ่ะ ขอวางตรงนี้ แล้วก็ดินตรงนี้ว่างๆ อันนี้เราโรยปุ๋ยขี้ไก่ลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็พรวนดิน อยากกินอะไรก็ปลูกเลยค่ะ ผู้ช่วย คุณนายตื่นสาย แพเซี่ยงไฮ้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะปลูกแบบยาวไปเลยเห็นตรงนั้นไหม กำลังจะออกดอกนะคะ สวยมาก ปลูกแป๊บเดียวยังไม่ถึงเดือนเลย เดี๋ยวจะมาบอกนะว่าใส่ปุ๋ยอะไรมันงามไวมากเลย แป๊บเดียว โอเค ผักบุ้งปลูกง่ายนะคะ เราสามารถใส่ปุ๋ยลงไปได้เลย เนี่ยมันจะงามไว คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยซื้อมาจากตลาดนะคะ แช่น้ำไว้ก่อน ให้รากมันเดิน ดูรากยังเขาฤาษีเลยเร็วมากนะคะ นี่ ปลูก ที่แดดจัดก็ได้ ร่มรำไรก็ได้นะคะ ง่ายๆเลย เนี่ยค่ะ ปลูกแบบนอนลงไปเลยนะคะ วางวางไว้เลย นี่จ้ะ ง่ายๆ ที่เล็กปลูกลงไปก่อนหน้านี้ใส่ ปากโอ่งนะคะ คือติดยอดแล้ว เนี่ยเห็นไหมแตกยอด เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ นี่ง่ายมาก ทางนี้ มา คู่กันเลย สามยอดนะคะ โอเค ตรงนี้ วางวางไว้ ผักบุ้งไม่ชอบอะไรที่แบบตั้งใจมากนะคะ นี่แค่เราวางไว้ ในกะละมังก็ออกรากแล้วนะคะ แถมยังติดยอดใหม่ให้เราอีกต่างหากเนี่ยค่ะ ง่ายมากๆ อันไหนที่เน่านะคะ เราก็ดึงออก ปักลงไปเลย ง่ายที่สุด ปลูกผักกินเองง่ายๆนะคะ ผักบุ้งแก้วซื้อมากำละสิบบาท เอามาใส่โอ่งนะคะ ใส่ถังหรือลงดิน หรือลงดินได้เลย จากนั้นนะคะเราก็รดน้ำ แค่นี้เอง นี่ค่ะ เรียบร้อย ง่ายๆ เริ่มปลูกผักกินเองได้เลยนะคะ ใครมีพื้นที่น้อย ปลูกใส่ปากโอ่งใส่ถังนะคะ ถัง ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ปลูกกินเองได้เลยเนาะ เริ่มทำนะคะ เราจะมีผักที่ปลอดสารปลอดภัยกินนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ